ไม่ธรรมดา ส่องแปดพระเอกคู่จิ้น เบลล่าราณี เคมีปังเรตติ้งพุ่งทุกเรื่อง เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ และไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนๆ ก็ทำเรตติ้งเข้าช่องสูงปรี๊ดทะลุเพดานไปเลย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เบลล่าราณีแคมเปญ และพระเอกที่มาประกบคู่เบลล่า ก็เป็นนักแสดงระดับแถวหน้าทั้งนั้น และวันนี้ทีมงานได้รวบรวม แปด พระเอกคู่จิ้นของเบลล่ามาให้ได้รับชมกันด้วย จะมีใครบ้าง เริ่มกันที่บอยปกรณ์ ประกบคู่กันในละคร พรพรหมอลเวง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาคือเจมส์จิรายุ ประกบคู่กันในละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุฒิภัทร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเรื่องปดิวรัดา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกบคู่กับหมาก ปริญ ในละครพบรักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เบลล่าเคยรับบทผีพิกุล ในละครเรื่องปี่แก้วนางหงส์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกบคู่กับเกรทวรินทร์ และอีกคนที่ปังมากคือ ป้องณวัฒน์จากละครเรื่อง เพลิงบุญ เคยประกบคู่เพ็ชรฐกฤต ในละครกรงกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคู่จิ้นตลอดกาลอย่าง โป๊ปธนวัฒน์ ที่แจ้งเกิดคู่กันในละคร บุพเพสันนิวาส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และร้อยเล่ห์มารยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระเอกคู่จิ้นคนสุดท้ายคือ หนุ่มรุ่นน้องอย่าง กองทัพพีค ในเรื่องให้รักพิพากษา